ครับสวัสดีครับ วันนี้ เรามาอยู่กันที่วัดตะพังทองนะครับ อยู่ที่เมืองเก่าครับสุโขทัยครับวันนี้เรามาที่งานบวชนาคสามัคคีของทางวัดนะครับซึ่งมีญาติพี่น้องเราบวชอยู่ด้วยครับน้องนัทกับน้องภูมินะครับเดี๋ยวนี้เราจะพามาชมบรรยากาศภายในงานกันนะครับ อันนี้เรามากับ ลูกสาวคนสวยนะครับแดดร้อนมาก นี่เป็นบรรยากาศทางเข้าวัดมานะครับเป็นสะพานนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในตัวที่เราตัวโบสถ์นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านหน้าครับมีเจดีย์ครับเจดีย์สวยงามครับ ตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนของ การแห่แห่นาคนะครับ มีเกวียนด้วย เด็กกายเขาอยู่ตรงนี้นะลูกอยู่นี่นะ อันนี้เราจะชมบรรยากาศ อันนี้เป็นที่ประดิษฐานของรอยพุทธบาทนะครับซึ่งอยู่ในนี้นะครับ